สบายดีบทุกคนเดมือนี้สาวนุ่นมื้อนี้สิพาทุกคนมาอออกมาทางนอกเนาะขี่รถออกมาทางนอกมาหาซื้ออีหางกินเนาะตอนนี้เยเขาได้อยู่ที่อยู่ในเท้าแล้วเนาะเพราะว่ามือนี้เขาสิม,มาสำรวจเนาะ,ะที่สำคัญก็คือเขาสิม,มาเบื่อนะทางรถไฟนำนาว่าเขาเปิดบอร่วงนี้มันเป็นจังไดเนานะ ได้ยินเขาว่าว่ามันปิดสําเดยเพราะว่าช่วงนี้โควิดหลายสิน่ะมันอันตรายเนาะเขาว่าให้มีรถโดยสารเนาะมีแต่รถขนส่งสินค้าสิน่ะเดี๋ยวมอน้เฮาก็ได้ออกมาทางนอกแล้วเนาะก็เลยพาทุกคนขี่รถอ้อมอ้อม่งืองยูดีเนาะเพราะว่าทางรถไฟกับยูดีนี่ทูนี้เท้านี้มันซ้อนหากันเนาะมันย่างหากันได้สิน่ะแล้วก็ ีฟังนึงก็เป็นวัดจีนที่เขาไปมือนั่นเนาะศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอะนะมันอยู่ติดแกนเนาะเมน,นี้นุ่นเมนี้ก็สิพาทุกคนมาเวิงมาถ้าผู้ใด่ยอยากเที่ยวอดอหนึงสินะกะมามองนี่กะเมื่อเสียเที่ยวเนาะเพราะว่าที่เที่ยวมันหลายหนึ่งสินะก็มา เบิงทางรถไฟหรือว่าเท้าสิไปกรุงเทพอุทยาาหรือว่าไปใสายสิน่ะมันมันไปได้เนาะท่าเขาโปปิดขอนแกนสินาะทุกคนก็สามารถขึ้นอยู่มองนี้ได้เนาออแล้วก็ยูดีนี้มันก็นมีขายกับเป้าแล้วก็ขายกระเป๋าเสื้อผ้าย,ยัางต่างๆก็หลายอย่างนาะหรือว่าเท้าสิมานั่งกินแบบพิซซ่าบุฟเฟ่ย่าง ก็มีอยู่ได้แต่ว่าเขาต้องไปเบิงเนาะว่ามีอย่างแน่เนาะ้วก็ถ้ายยักมาเฮ็ดบุญเนาะมาไหวสารปูยาสารปูยาเนาะอยู่อ่าศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนก็อยู่ใกล้ใกล้นี่แหละหาม,มามองนี่ก็คืออ่าเที่ยวได้สามมองได้ทุกคนแบบบ่ต้องอันบ,บ่ต้องไปใส่ย,ยากเนาะบบต้องได้จ้างรถไปใส่ย,ยากสินะ ในมื้อน,นี้เขากะจะพาทุกคนมาลอเลาะเวงมาแต่ละมองหันมันกะงามอยู่อแต่ว่าสําคัญมื้อน,นี้เขากะออกมาหาย,ย่ังกินแหละเพราะว่ายื่งงนก็เป็นงงงงเงาเนาะโควิดกะเโอ้โเสาจากเทื่อเนาะกัสิแดงไปใส่มาใส่กสิแดงง่ายๆเนาะอันนี้ออกจากบ้านจากเงินก็ต้องใส่แมททุกคนเอ้ยวันนี้อันนี้ มันเป็นจังไห่ปกปิดใบหน้าเนาะสีออกไปใส่มันกันย่างสินะเพอ่าเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าไปเบิ่งนกันเลยเนาะทุกคนไปตอนนี้นุมณีก็ได้พามูเพื่อนคนที่หักรถไฟมาทุกคนเนาะอ่า สถานีนนทบุรีก็เมายืนอยู่สถานีรถไฟของจังหวัดอุดรธาน,นีเป็นเทียหอห้อยเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเบื้องบรรยากาศเนาวะว่าปัจจุบันนี้เป็น,นอะไรเนาะแล้วก็เข้าไปเบื้องทางในว่าสถานเที่ยงนี้เขาปิดแท้หรือวอลนนสถานีรถไฟเนาะเขาจะพาทุกคนเข้าไปเบื้องทางในกันเลยว่ามองที่ว่าเขาเจา้านั่งท่ารถไฟนั้นมีคนหรือวอลนนและะ้วกัเบื้องบรรยากาศ เรื่งที่เอามานี่นะมันมีคนบอรหรือว่าปิดแทหรือบอเนะทุกคนี๋้วเอาพาทุกคนไปบิ่งบรรยากาศกันเลยก่อนเนาะว่าเป็นอะไรเนปัจจุบันนี้เนาะไปกันเลยนี่ก็จะเป็นทางในเดอที่ขาเจ้าให้มานั่งท่าเนาะก็มีตังให้นั่งท่าแบบว่า นั่งรอท่าขึ้นรถไฟนั่นเองเนาะแต่ว่ารถไฟปิดเดือทุกคนมีแต่รถขนส่งสินค้าเนาะรถโคจนเนอร์แบบนี้เนาะที่เจ้ายังให้เคียวเพราะว่าต้องขนส่งสินค้าบ่ได้ปิดเนะาะแต่ว่าขนส่งโดยสารตั้งแต่หนองคายมาร้อนทั้งที่กะปิดเดือทุกคนช่วงนี้ปิดชัวขาวเนะาะ เดี๋ยวโควิดทนอย่างเมื่อกัน,น่าจะเปิดปกติแล้ทุกคนช่วงนี้เขาปิวูขาวซื่อๆนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเลยทุกคนก็สิสวยงามอยู่เป็นรางรถไฟเนะเาะนี่ก็จะเป็นรถ ไฟขนส่งสินค้าเนาะทุกคนที่เมื่อกี้เขาเจ้าจอดอยู่เนาะแต่ตอนนี้เขาเจ้าได้ออกเดินทางแล้วเนาะก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนเนาะเพราะว่าอันอันนี้ก็คือสถานีรถไฟของจังหวัดอุดรธานีของคุณน,นั่นเองเนาะทุกคนถ้าว่าผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวว่าโควิดเศร้านะอยากมามองนี่ก็คือแบบสะดวกสบายเนาะทุกคนขึ้นอยู่หนองคายมาเลยอยู่นี่เนาะ มาลงอยู่สถานีรถไฟจังหวัดอุดรธานีเด้อทุกคนแล้วก็มาเล่นอยู่อยู่ที่เท้าเนาะ,ะแล้วก็นอกจากนั้นก็นยังมีอันใกล้ๆมองนี่ก็คือมีอ่นยูนวัฒนธรรมไทยจีนเนาะที่นุ่นมณี้พาไปตอนนั้นเนาะก็ยูติดกันเนาะทุกคนถามามองนี่ก็คือจบเลยเนาะแบบนี้ทั้งอซอบลาฮานั่นฮาน ที่ว่าเขาเจ้าขายเสื้อผ้าหรือว่าขายกับเขราซุ้งซีกับมีเนาะอยู่มองนี้แล้วก็ห้าน,าน้าหาเนียงต่างๆกับหลายเนาะถ้าผู้ใดได้มากก็คือจบเลยสิบวเสียเที่ยวเลยเนาะที่มาเล่นมาเที่ยวยูจังหวัดอุดรธาน,นีกับแบบสะดวกสบายแล้วเรือนี้แต่ว่าถ้าผู้ใดพิวาเม่อยากลงยูอุดรธาน,นีกับอยากไปเล่นขอนแก่นหรือว่ากรุงเทพเนาะ อายุทยาสิกับไปได้เด้อทุกคนแบบซื้อตัวอ๋วยูหนองคายต้นทางคือหนองคายเนาะทุกคนแล้วก็ยาวไปเลยถ้าเขาสิไปใส่เขาก็ค่อยอันไปลงอยู่มองท่านเนาะทุกคนเพราะว่าสถานีรถไฟเขาสิแบ่งเอาคนอยู่สถานีรถไฟแต่ละจุดต่างๆเนาะเพร่ว่าจะเปลี่ยนอุดรธาน,นี้คอนแกนหรือกรุงเทพอย่างซิง่นน่ะอ่าโคราชอังซิเนาะเออเขาสิลงอยู่ใส่ก็ได้เิงน่ะ ปลายทางเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนในเวิงซืซอว่าอ่ามันมีความสวยงามหลายนอลางรถไฟเนาะอืมก่อนฉิจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามนุนมณีได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจนุนมณีเนาะก็ขอขอบใจสบายดีว่าทุกคนได้เด้อ